Hi, Gabby. Hi. Merry Christmas, Noah. Merry
Merry Christmas!
Christmas. Merry Christmas. I love you.
Mm.
Merry Christmas เพื่อนๆทุกคนนะคะ ตื่นเต้นมากเลยเพราะนี่คือคริสต์มาสแรกในบ้านหลังนี้ของปอนะคะคนเอาจริงป่ะปอภูมิใจกับต้นคริสต์มาสของปอปีนี้มาก เรียกได้ว่าเป็นต้นโปรดของปอก็ว่าได้เลยนะ เออ คือตอนแรกคือปอเกลียดมันมาก ปอไม่รู้จะทำอะไรกับมันมากเลยใช่ป่ะแพลนคริสต์มาสปีนี้ของเรานะคะ ปอก็จะมาทำอาหารทำ lunch กันนะคะ ปีนี้เราจะมาทำอะไรจะต้องรอดูกันนะ ปอตื่นเต้นมาก ปอ prep ทุกอย่างมาเยอะมากสำหรับ lunch ของเราปีนี้นะ มาแกะของขวัญนะคะว่าจะมีอะไรยังไงบ้างนะของขวัญคริสต์มาสของเราปีนี้แล้วพอช่วงบ่ายๆนะคะ หลังจากที่เราทำทุกอย่างที่นี่เสร็จแล้วเราจะไปที่บ้านของพี่นิกกันนะไปฉลองคริสต์มาสกับพี่ของนิกกันด้วยนะ เหมือนเราจะมีสองที่อะทุกคนมีทำที่บ้านเราก่อนใช่ไหมแล้วก็ค่อยไปที่บ้านพี่นิกด้วยนะตอนนี้รู้สึกอบอุ่นมากๆเออตอนนี้ปอแบบเปิดเพลงคริสต์มาสกันมาแล้วเปิดแอร์แล้วก็จุดเทียนกลิ่น gingerbread house อะไรอย่างเงี้ยคือแบบรู้สึก festive มากๆเลยนะหนึ่งในเมนูของเราในวันนี้นะคะปอจะมาทำเป็นเหมือนกับพิซซ่า bread แล้วกินกับ prosciutto แล้วก็ชีสของปอนะคะ นี่คือพิซซ่า dough ของปอนะ ตื่นเต้นมากทุกคนคือแบบปอจะต้องรอให้เขาเย็นแล้วเขาให้เขาโตอีกนิดนึงนะ แต่คือแบบประสบความสำเร็จค่ะทุกคนกินได้ <laughs> โนล่ากับโนบี loves carrot มากๆเลยทุกคนเดี๋ยวดูดิ
How much do they love it, though?
They loves it a lot, babe.
Yes, they do.
นี่นรสิทธิ์นี่เป็นหมาชอบแครอทนะ โอเค Daddy is gonna give Merry Christmas <laughs> ได้เลยหนึ่งในเมนูที่ปอจะทำในวันนี้นะคะ คือ ragu pasta ทุกคนเหมือนกับจะเป็นพาสต้าที่ต้องใช้เวลาทำนานนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยปอเลยจะมาเตรียมตั้งแต่ตอนนี้นะคะ เพราะว่ามันแค่จะต้องทิ้งเขาตุ๋นไว้เฉยๆแค่นั้นเอง Alright, what are we having today?
Is that it?
Yeah?
Beef ragu,
Yeah?
and um, we're having uh, food.
<laughs> What?
<laughs>
What? <laughs> What am I cooking?
You cooking um,
What am I?
beef beef ragu,
Yeah? What else I've been looking for and do the bread for?
pizza.
No! I got the cheese for what?
I remember beef ragu. The cheese. Yeah, I remember the cheese platter.
Yeah, for what? Cheese platter, and then what's next?
Cheese board, and then
Um, what's for like entrees, another entrees? Like I make all the time.
isn't it?
I make I, I make it every year.
Oh, the um, puff pastry. Is that it?
Yeah?
With the cranberry and brie.
Yeah. ของหวานคืออะไร
This is the cake. We're having cake today, vanilla cake.
Yeah. <laughs>
Is that right? Yeah. Yeah, okay.
Good job, man.
<laughs> I did well, eh? <laughs>
Dessert dessert ปีนี้จะต้องรอดูนะคะ เพราะว่าแน่นอน โอเคปอกำลังเตรียมที่จะทำ beef ragu อยู่เพราะว่าอย่างที่บอก beef ragu มันจะต้องต้มให้เปื่อย สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ ก็เลยจะเตรียมในตอนนี้เลยเนาะ เนื้อที่เราจะมาใช้กันนะคะ slow cook short rib ใช้ short rib นะนี่ Vodka Red Bull อายุเท่าไหร่เนี่ยมาดื่ม Vodka Red Bull เนี่ยนิกนางเริ่มหิวแล้วนะปอก็เลยจะมาเริ่มที่ตัวแป้งพิซซ่าของเราเลย เพราะเราจะแบบมาพิกเกจกินกันนะคะมาแบบหยิบกินแบบเล็กๆน้อยๆดูแป้ง dough ของปอสิ I cannot be any more proud ภูมิใจมาก
It's really good. It did really well. Take off these pants.
นี่คือ cheese board ที่ปอกำลังจะมาทำกันนะคะกับตัวชีส burrata cheese ที่ปอตามหามาทุกที่นะคะตื่นเต้นมากปออินกับ cheese board มากตอนนี้นะแล้วปอ make pizza bread สำหรับ cheese board นี้เลยนะ แต่ปอกำลังดูใน Pinterest อยู่นะ ดูว่าจะทำไงให้มันออกมาสวยดีเพราะปอไม่เคยทำแล้วมันออกมาสวยเลยทุกคน
Oh, that?
Yeah, pretty much.
Funny.
อ่ะ
Do you fuck it up? Oh, it looks good.
<gasps> ว้าว
Nice. Sick. I'm starting to look like you. <laughs> Okay, I'm gonna.
Is that you, the fat one?
Yeah, no, the left one.
Oh my Jim.
James is fat.
<laughs>
<laughs> Did you want me to get off?
No.
Mm, it's good. Oh, mm.
Merry Christmas เพื่อนๆทุกคนอย่างเป็นทางการนะคะปอกำลังจะมาแต่งหน้าแต่งตัว get ready สำหรับวันคริสต์มาสกันนะคะ ตอนนี้คือปอรู้สึกว่าปอกินไปเยอะมากรู้สึกแบบวันนี้ไม่ต้องกินอะไรแล้ว แค่มื้อเดียวที่เตรียมไว้นะทุกคนคือแบบ <laughs> อิ่มมากพูดจริงๆเลยแบบ cheese board ที่ทำมาแบบสุดยอดมากดีมากเลยทุกคนอร่อยมากเลยอะแต่คือแบบบอกเลยนะคะว่าเตรียมตัวกินเยอะแน่นอนนะคะ เทศกาลนี้คริสต์มาสวันนี้ของเรานะ ทุกคนปอไม่อยากเชื่อเลยนะว่าเวลา ปีนี้ผ่านไปไวขนาดไหนเพราะว่าเพื่อนๆก็น่าจะรู้สึกเหมือนกันเนาะเพราะรู้สึกว่าโควิดทำให้เวลาผ่านไปไวด้วยแหละเพราะว่าเราอยู่ในล็อกดาวน์กันมาแบบสักพักหนึ่งถูกปะล็อกดาวน์ก็แบบทำให้เราผ่านไปไวด้วยไม่ค่อยได้ทำอะไรเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยปออยากกลับไทยมากๆเลยทุกคน ปอแบบรู้สึกว่าตอนนี้สถานการณ์มันดูยังไม่ค่อยแน่นอนที่จะกลับสักเท่าไหร่ก็เลยยังแบบเออกลับไม่ได้ปกติปอกลับไทยบ่อยมากเลยเพื่อนๆเห็นกันใช่ไหมปอคิดถึงเมืองไทยมากๆเลยคิดถึงที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเพราะปกติปอกลับบ่อยนี่ปอไม่ได้กลับมาจะแบบสองปีกว่าแล้วอะเออแต่งหน้ากันแบบรวดเร็วนะทุกคนไม่ต้องอะไรมาก แน่นอนอยู่แล้วนะคะแต่งหน้าวันนี้จะต้องมาใช้ S Select Holiday Brush Set กันนะคะ Foundation ปอชอบใช้ตัวนี้มากแล้วอยากจะใช้อยากจะมาบอกความชอบก็คือตัว Laura Mercier นะชอบมาก มันเบาแต่มันเนียนดีอะเออ แต่สีนี้แอบขาวสปอตอนนี้นิดนึงพี่ชายของนิกนะคะกำลังจะมีน้องนะวันนี้เราไปวันคริสต์มาสใช่ไหมเขาก็จะเปิดตัวอ่า gender reveal กันด้วยนะคะคือจะเปิดตัวว่าเป็นเพศอะไรอะไรอย่างเงี้ยจะได้เป็นลูกสาวหรือลูกชายนะคะนิกก็คือจะได้เป็นนิกนี่คือจะต้องเป็นลุงปะไอ้โนเป็นน้าดิถูกปะอยากเชื่อเลยอะแต่พี่นิกอายุแก่กว่านิกแบบเกือบ ห้าหกปีมั้งเอออายุ feel แบบเออควรมีลูกได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกคน foundation ตัวนี้มันกริปจริงๆอะบอชอบมากแต่มันไม่หนักหน้าคือมันไม่ได้ปกปิดแบบ full coverage แต่มันทำให้ดูแบบกริปอะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันชอบนี่ข้างล่างนี่คุยอยู่กับที่บ้านเขาอยู่นะคะ ปอไม่ได้คุยกับที่บ้านเลยวันนี้แต่คือปอรู้สึกว่าที่บ้านปอเขาไม่ค่อยสังสรรค์คริสต์มาสสักเท่าไหร่นะน่าจะเป็น feel แบบวันเกิดหรือไม่ก็ปีใหม่มากกว่าอะไรอย่างเงี้ย ปอไปเขียนคิ้วแล้วก็ลงรองพื้นมาแล้วเพราะเราทำกันแบบเดิมๆเนาะปอก็จะมาแต่งตานะคะวันจะมาแต่งแบบ หนึ่งถึงสอง สีเท่านั้นแค่นั้นพอเพราะว่าขี้เกียจแต่งเนาะรีบๆมันก็แต่งลุคเดิมแหละเอาจริงๆ แต่งนะลุคอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้แต่งหน้าแบบรวดเร็วไม่ค่อยได้แต่งลุคแปลกๆเลยนะแต่เดี๋ยวจะพยายามมาแต่งแปลกๆให้ดูกันบ้างนะชอบมาก palette ตัวนี้ของ Makeup by Mario นะคะ แต่งตาประมาณนี้เลยแล้วก็ใต้ตาแค่นั้นแหละเขียน wing นะคะแน่นอนอยู่แล้ว Perfect Eye นะ Stamp นี่เองนะคะเราใช้เบอร์ สิบมิลลิเมตร สีน้ำตาลนะ นี่แล้วก็จะมา connect ทุกอย่างด้วยกันเลยง่ายดายมาก วันนี้ wing ก็สวยสวยทุกวันเลยอะไม่ต้องเซอร์ไพรส์เลยทำไม wing สวยเพราะว่าใช้ Perfect Eye นะ Stamp นี่เองนะ <laughs> แค่นั้นแหละแต่งตาเสร็จละ <laughs> พอละ เราก็จะมาปัดมาสคาร่าแล้วก็ติดขนตานะคะ ปอไปติดขนตาเดี๋ยวมาดูกันนะคะคนดูขนตา อันนี้กัน มันสวยมากคือแบบมันดูไม่เยอะแต่มันก็ไม่น้อยทุกคนแต่มันแบบยังฝอแต่มันดูธรรมชาติปอแบบ in love มากกับขนตาเนี่ย oh my god สุดยอดมาก <laughs> ชอบมา contour กันนะคะ contour หน้านิดนึงนะ contour จมูกด้วย และแน่นอนนะคะ ต้องปัดแก้มค่ะ ปัดแก้มวันนี้จะมาใช้ Dior แล้วกันผสมกับ Kylie เพิ่ม สวยจังเลย จะต้องรีบแต่งรีบไป เพราะว่าไม่มีเวลาเยอะวันนี้จริงๆตารางแน่นมากไฮไลท์ วันนี้โนบี้กับโนล่าเหมือนรู้ว่าเป็นวันคริสต์มาสอะดื้อมากมันเป็น feel แบบเด็กรู้อะเด็กคึกวันคริสต์มาสอะโคตรคึกเลยวันนี้โนบี้กับโนล่า <laughs> คึกจนงงอะเฮ้ยมันรู้เรื่องด้วยว่ามันวันคริสต์มาส แบบรู้ว่าสามารถคึกวันนี้ได้แล้วแบบจะไม่โดนจะไม่ get in trouble จะไม่โดนดุเพราะมันคือวันคริสต์มาสเนี่ยว่ะเออทาปากนิดนึงลายปากถ้าทาเบาๆพอ ลุคเดิมอะที่เราชอบทากัน ไม่ได้เลยมีอะไรเปลี่ยนแปลงขนาดนั้น Yeah? What? No! Clean it, please! อ๋อ โนบิฉี่บนโซฟาโอ้ยรู้ว่าสามารถคึกวันนี้ได้แล้วแบบไม่โดนดุเพราะมันคือวันคริสต์มาสเนี่ยว่ะเออโอเคเดี๋ยวไปแต่งตัวเนี่ยมาดูกันนะคะ Oh my god มันฉี่บนโซฟา นี่คือ Christmas dress ของเราปีนี้นะคะ นี่คือ makeup look ของเรา โนบี้ตัดสินใจที่จะพีจะฉี่บนโซฟาวันนี้เสียใจมากดูดิ Oh my god จะทำไงเพื่อนๆ คนไหนรู้วิธีการทำความสะอาดโซฟาที่โดนหมาฉี่เข้าไปบอกกันหน่อยนะ ไม่อยากเชื่อเลย I can't believe it
I can't believe it.
ปีนี้นะคะปอกับนิกตัดสินใจที่จะไม่ให้ของขวัญกันนะ We not giving each each other's gift, yeah?
Did I wear this last Christmas?
I don't think so, no. <laughs> I think it's a different gray top. So it's gray but it's different top. นี่ปอกับนิกตัดสินใจไม่ให้ของขวัญกันนะคะ เราจะซื้อของขวัญที่มีประโยชน์สำหรับบ้านเรานะนี่ก็คือจะมาเปิดของขวัญที่ you know it's just random stuff, random gift เป็นของขวัญที่ปอซื้อให้ตัวเอง แล้วก็เป็นของขวัญที่เราซื้อให้กันแบบ ซื้อให้กันนิดหน่อย นิดหน่อย Biggest box เราจะมาเปิด
Biggest box.
อีอีหมาบ้าฉี่บนโซฟา ดูทำหน้า
Ooh.
What is it? Pull it up. Yeah, new air fryer. ซื้อ air fryer มาใหม่อะเป็นแบบ air fryer แบบจริงจัง Yeah.
Oh, very big.
<laughs> We such an old เหมือนคน old people.
Looks good. Looks very fancy. Imagine you cooked. Imagine if you actually cooked with that on every day.
นี่คือ Essilux Beauty Holiday Gift Set นะทุกคน จะบอกว่าตอนแรกอะปอจะมาเปิดให้เพื่อนๆดูกันในวิดีโอนี้แหละ แต่จะบอกว่าตัวนี้คือ sold out แล้วนะคะ หมดแล้วนะทุกคนหมดก่อนที่จะมาเปิดตัวให้เพื่อนๆได้ดูกันใน YouTube อีกอะขอโทษทีนะคะ นี่คือ Holiday Gift Set จาก Essilux Beauty ที่รวมสินค้าแทบจะทุกอย่างไว้ในนี้เลยนะคะ เปิดออกมาสวยมาก น่ารักมาก จริงๆ จะต้องมีแปรงแต่งหน้าด้วยนะ แต่ปอหยิบเอาไปใช้แหละ ต่อไปจะต้องรอปีหน้านะ Holiday Gift Set จาก Essilux นะ เพราะว่าหมดไวจริงๆ มาแกะตัวนี้กันดีกว่า นี่คือเป็นของขวัญที่ปอซื้อให้ตัวเอง จากปอเองนะคะ <laughs> เย่เป็นแค่ของเล็กๆน้อยๆ เครื่องสำอางที่ปออยากได้เนาะซื้อตัว Girl Recipe Pink Moisturizer มาใหม่นะ Girl Recipe แทบจะเป็นแบรนด์สกินแคร์แบรนด์โปรดของปอได้เลยนะคะ คือใช้แล้วถูกใจผิวมาก เลยสั่งมาอีกหนึ่งตัวนะ สั่ง blush มาทุกคนเป็น NARS Orgasm Blush นะคะ อันนี้มันเป็นของขวัญ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะทุกคนปอตื่นเต้นมากกับตัวนี้ น้ำหอมที่ปออยากได้มานานมากๆ Maison Baccarat Rouge นะคะ ตัวนี้คือเป็นน้ำหอมที่ปอชอบมาก และปออยากได้มานานมากๆเลยนะคะ นี่คือแบบเดี๋ยวแกะใช้เลยดีกว่า หอมมาก และอีกหนึ่งอย่างที่ปอซื้อจากปอให้ปอเองนะนั่นคือ <laughs> รู้สึกว่าซื้อของขวัญตัวเองเยอะมากเลยนะ มาแกะกันนะคะ Skims นี่เองนะอยากคือแบรนด์ loungewear ของ Kim Kardashian นี่เองนะคะ ปอได้ตัวนี้มา ตื่นเต้นมาก เดี๋ยวนี้คือเพิ่งมาสังเกตเห็นกันได้เลยนะว่าปอแต่งตัวแบบดูมีสีสันมากขึ้นเลยอย่างงี้เนาะปอแบบเดี๋ยวนี้อินกับสีสันมากชอบสีโทนอะไรอย่างงี้มากน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือรู้สึกว่าสี Mineral กับ Kyanite นะคะ อันนี้รู้สึกจะเป็น Kyanite นะ เป็นชอบสีนี้มาก แล้วปอก็ซื้อสี Mineral มาด้วยนะ เป็นโทนแบบเทาๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย สั่งมาสองชุดนะคะ เป็นเสื้ออย่างนี้นะ แล้วก็เป็นกางเกง อย่างนี้คือแบบใส่แบบสวยๆ ใส่คือเป็น feel แบบดู chill แต่แบบก็คือ Skims อะไรเงี้ย แต่ปอซื้อของตัวเองยับเลยนะนิกไม่ได้ซื้ออะไรตัวเอง Do you buy anything for yourself, babe?
No.
กันประมาณนี้นะคะ ของขวัญที่ปอซื้อให้ตัวเองปอไปเปลี่ยนชุดมานะคะเอาจริงปอแอบชอบชุดนี้มากกว่านะ ใส่แบบเป็นคอเซ็ตแบบนี้สีแดงแล้วก็กระโปรงสีดำนะ เดี๋ยวเราเปลี่ยน plan กันนิดนึงนะคะ เราจะไป lunch ที่บ้านพี่นิกนะ แล้วก็กลับมา have dinner ที่บ้านนี้เราต่อนะ เพราะว่าเกิดงั้นคือแบบเวลาไม่พออะไรอย่างเงี้ย นี่คือเค้กที่เราทำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ เป็นวานิลลาเค้กแล้วปอก็ soak ด้วยนมที่ปอผสมไว้เดี๋ยวจะ insert ภาพไว้ให้นะคะ เป็นนมสามชนิด มีนมข้น นมสด แล้วก็นมจืดนะคะ
What's with the <laughs> sound effects? Ni, no.
Can you tell that I love making like cake and stuff with strawberries?
Yeah, strawberry.
It's my favorite thing ever. Yay! How good does it look?
It literally looks like you.
<laughs> มาทำ pastry thing ค่ะ เป็นสิ่งที่ปอทำทุกๆปี ถ้าเกิดคนไหนดู vlog สัญญาซีมาจะรู้ว่า นี่คืออะไร
I wait for this every year.
สิบนาที What's the time? Do we need to
What up, YouTube?
Hi, Brucey. Bruce.
Yeah, but
This is new. Would you like a drink?
Hi, Jane.
Would you like me to get you?
Uh, only this.
Sorry.
<laughs>
I've been waiting a long time for this. One whole year.
Yeah. Is it good? Can I have a bite? I know that don't eat that. <laughs> You look so cute, Navi. พี่ชายนิกให้เป็นโคลาของหมาไว้ <laughs> แล้วก็มันจะมาใส่
Nola!
ได้เป็น outfit Christmas outfit.
Nola!
Oh my goodness, it's so cute. <laughs> Treat สองอันสำหรับโนล่าแล้วก็โนบี้นะคะ เป็น lollipop แต่สำหรับน้องหมานะดู เย้ก็ได้เป็น matching Christmas pajamas. <laughs> There you go.
Nola, Nola, here, Nola,
What is yours?
Nola, here.
นี่คือ short rib ที่เราตุ๋นกันไว้นะ อยากจะให้ดูความเปื่อยทุกคนเปื่อยมาก เราจะมากินกันแล้วนะ ทุกคนดูความเปื่อยอะ <gasps> Oh my goodness. Oh my. But like, what should we have?
Personally,
I mean,
uh, oh yeah, we took everything.
เราจะมาใช้พาสต้าหน้าตาแบบนี้กันนะคะ และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดเลยทุกคน อันนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆปอจะใส่มาสคาโพนีนะคะ ตัวนี้คือเป็นตัวคล้ายๆกับตัวครีมชีสที่เราเอาไว้ทำเทรามิสุทุกคนพูดว่าถ้าเกิดไม่มีมาสคาโพนีสามารถใช้ครีมชีสก็ได้ หรือว่า sour cream ก็ได้ หรือว่าใส่ครีมแทนก็ได้นะคะเท่านี้นะ เยอะไปปะวะ ตัวในซอสเขาเดือดขึ้นมานิดนึงแล้วใช่ไหมคะ แล้วปอก็จะใส่ตัว short rib ที่เราฉีกแล้ว เข้าไปอย่างนี้แต่ทุกคนได้กลิ่นตอนนี้มาก คือแบบกลิ่นหอมมากปอจะใส่พาสลีย์เขาด้วยนิดนึงนะคะ ต้นหอมผักชีฝรั่ง
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Sorry, I'm so funny.
Go, go. Oh.
Mmm. Wow.
Is it good?
It's really good.
Yeah?
Mm. Thanks, babe.
Is the pasta good?
Yeah, al dente, babe.
Yeah. Is it like perfect?
But yeah.
Is it like what we eat at restaurant?
Mm-hmm. Better.
Mm. Mm.
It's so good. Wow. Did really well.
Mm. อร่อยกว่าที่ไปกินร้านอาหารอีกอะร้านอาหารห้าดาวด้วยนะ Like fine dining. Is it better than fine dining?
Oh, you won. Oh, you both won.
Ah.
You won both.
What's the best Christmas present in the world?
You, babe.
Oh, thanks, babe. That's actually a setup for you. <laughs>
<laughs>
Christmas gift come later นะคะทุกคน Christmas gift ของเรามาแล้วตื่นเต้น คนตื่นเต้นสุดคือคนนี้ <laughs> ดูความใหญ่นะคะ นี่คือเปรียบเทียบกับตัวนิกนะ มาช้านิดนึงนะหลังคริสต์มาสนะ แต่ยังดีที่มานะคะ มาดูกันนะว่าจะเป็นยังไง ทุกคนนี่คือกล้องวงจรปิดของเรานะคะสำหรับบ้านเรานะ นี่คือของขวัญวันคริสต์มาสที่ปอกับนิกซื้อให้ด้วยกันนะคะ ซื้อให้กันและกันนะ เพราะว่ามันคือของจำเป็นถูกปะมีบ้านแล้วก็ต้องมีความปลอดภัยถูกไหมคะ เย้นี่คืออย่างแรก และชิ้นต่อไปค่ะคือ soundbar นี่เองนะคะ ต่อไปดูหนังจะได้มีความมีอรรถรสมากขึ้นนะ และนี่คือชิ้นสุดท้ายของเราใหญ่มาก นี่ค่ะปอมาวางใต้ต้นคริสต์มาสเป็นของขวัญคริสต์มาส slash New Year สำหรับปอและนิกในปีนี้นะคะ ดูเป็นผู้ใหญ่มากเลยป่ะซื้อของพวกแบบอิเล็กทรอนิกส์เป็นของขวัญวันปีใหม่ What is this like consider a cool system?
Yeah.
นี่คือทีวีอันเก่าของเราณจุดนี้นะคะ Old setup ของเรานะคะ ปอย้าย um, coffee table ตรงนี้ไว้ข้างบนแล้วนะ เพราะตรงนี้คือพื้นที่เหลือน้อยมาก แล้วยิ่งถ้าเกิดทีวีใหญ่ขึ้นอีกเดี๋ยวมันจะแบบแน่นเกินไปเนาะก็จะปล่อยให้ว่างๆอย่างนี้แหละ
Ooh. Sound bar. This way. Yep. You drop.
Oh my god, I almost dropped that. Santa, tell me if you're really there.
All right. No. Oh, fuck, that doesn't sound good. That's huge.
นางตื่นเต้นมากแบบมาขอให้วิดีโอด้วยนะปกติไม่เคยถามให้วิดีโอให้เลยนะเนี่ย
Ooh. Holy shit, so big.